ติดไหมนะฮะ มันต้องติดอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็น mark เดิมที่เราต่อตอนแรกนะฮะ ตอนนี้ก็ขันน็อตเบอร์ 12 เข้าไปเรื่อยๆฮะ เห็นว่าเริ่มแน่นละ ขันต่อไปเฟืองก็หมุนตามนะ ผมก็จะใช้ เหมือนเดิมฮะวิธีการเคาะกระแทกเข้า ก็ใช้ต่อลูกบล็อกฮะ ขอเอาเป็นมุมกว้างกว่านี้นะ เพราะว่ามันเคาะยากนะฮะ ส่งเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็เคาะนะครับผม ขันกลับมานะฮะ ก็เคาะใหม่ ไม่ถนัดครับเพื่อนๆดูมุมกว้าง ก็ Memory Card เต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไม่น่าจะได้ถ่ายต่อคลิปประกอบ ฝาสูบก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าส่วนสำคัญก็น่าจะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะอธิบายเพิ่มเติมเท่าที่จะ เมม ยังไม่เต็มนะฮะ ก็คือ ปิดฝาตรงนี้เนาะก็เบอร์ 8 2 ตัวจะทำความสะอาดอุปกรณ์ แล้วก็น็อตเบอร์ 10 ยึด 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สวมปลั๊กเซนเซอร์นะครับ ใส่ท่อไอเสียใส่ เหล็กยึดชุดสีนะครับ น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะส่วนนั้นก็ใส่หัวเทียนนะครับ ก็เสียบปลั๊ก ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ รับชมวิดีโอนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ